นอะไรครับ
สามอย่าง
มนุษย์ต่างดาว
เฮ้ย ชอบกินมนุษย์ เฮ้ยชอบกินมนุษย์ต่างดาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออกินเช้ากินเช้าโอ้โอ้โอ้ แล้วเมื่อกี้บอกยิ้มหน้าเหมือนมนุษย์ต่างดาวชอบกินมนุษย์ต่างดาวโอ้
โอ้ยเอาเหรอ ไม่หมายถึง
โอ้ กินมื้อแรกมันน่าหอมมากๆถ้าเกิดใส่แป้งแค่เนี้ยเนี่ยเรายังไม่ได้ทาเลย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยับยั้งชั่งใจ
แหม
เอายังเหรอยังเหรอ
เอายังหน่อย
ยับยั้งชั่งใจ
โอเค
แหมยังไม่ทันได้ทาเลย
รู้จักคำว่ายับยั้งชั่งใจไหม
ใจร้อนใจร้อน
ใจร้อน ใจ
ยังยังยัง
สอง ฮึบ
ไอ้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 
มันเป็นมุมกล้องนะครับทุกคน
หมี
หมีจุ๊บแก้ม
เฮ้ยมัน เออ
ทุกโซน เจ้าของใครเนี่ยแมวตัวนี้ สนจังเลย แมวใคร มนุษย์ใครเนี่ยแมวชอบจังเลย
이건 누가 봐도 사랑일 텐데.
เออแมวมาเข้ามาอ้อนหน่อย
อ่ะสมมติแมวเข้ามาอ้อน ชื่ออะไรเนี่ยเราอ่ะ ชื่ออะไรเอ่ยมอนแบบนี้อยากได้อะไรเอ่ย
อยากได้อะไรวะอยากได้อะไร